กับมาสด้าแดงที่บอกว่ามีคลิปถ่ายเองจากกล้องหน้ารถตัวเองลง
เออ
เฟซบุ๊ก ตัวเองแฉวีรกรรมตัวเองและทีนี้ผู้เสียหายผุดเป็นดอกเห็ดเลยเพราะรู้ว่าอ้าวตั้งใจชนนี่หว่า
อืม
แล้วก็ตามหาไม่เจอสักทีคลิปเนี่ยจริงๆยี่สิบกว่าคลิปเท่าที่ลงที่ไม่ได้ลงอีกไม่รู้เท่าไหร่พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้บอกเป็นตัวอันตรายแล้วที่ผ่านมาถามตำรวจตำรวจติดต่อได้ยังอะตำรวจบอกอ๋อโทรไปละแต่เขาวางสายใส่เขาบอกเธอเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าคำถามคือผู้ชายคนเดียวรถก็มีทะเบียนรถก็มีจับไม่ได้สักทีตำรวจบอกใจเย็นๆเหตุมันเกิดหลายท้องที่นะอย่ามากดดันฉันที่เดียวแต่วันนี้สภ.บางศรีเมืองโดนค่ะคุณผู้ชมงานเข้าเลยกลุ่มปลดแอกสองล้อคือจริงๆเป็นการรวมตัวของแอดมินเพจหลายเพจดูนะนี่ขับเข้าไปไม่ได้ไปส่งข้าวนะจ๊ะเพราะไปกันทั้งหมดเป็นร้อยชีวิตนี่ค่ะคุณผู้ชมต้องตั้งขบวนกันก่อนเพราะงานเนี้ยจะเอาให้สุดซอยเหมือนกันถามว่ามาทำไมเดี๋ยวดูข้อความติดรถเขาหน่อยสิความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม
ครับ อืม อืม เออ นี่ โอ้โฮ
วันนี้มาพร้อมกับวลีเด็ดนี่ค่ะอ๋อปกติใส่ข้าวนะกล่องเนี่ย
ปกติใส่ข้าวแล้วก็เป็นโลโก้โลโก้ใช่ไหม อันนี้มาติดเลยแปะกระดาษ เอ สี่ ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรม รวมตัวกันกว่าร้อยชีวิตนะฮะ ปลดแอกชาวสองล้อกลุ่มจีเคลื่อนที่เร็วเราช่วยกัน แล้วก็สายลุยคุยกับด่าน เห็นบอกว่าพอมาถึงสภ.บางศรีเมือง มารวมตัวกันหน้าโรงพักได้ แล้วก็นำหนังสือยื่นต่อทางด้านของพันตำรวจเอกสมชายผู้กำกับบางศรีเมือง
อืม
เพื่อทวงคืนความคืบหน้าของทางคดีว่ามันไปถึงไหนแล้ว ไอ้เจ้ามาด้าแดงเพราะอย่าลืมนะฮะคลิปเนี้ยคือปฐมบทของบางศรีเมือง แล้วบอกโอ้โหขับมาเนี่ยนะคุณผู้ชม แล้วไปชนในส่วนของพี่เขาขับสองล้อก็ขับมาดีๆ
ค่ะ
แล้วไปชนเขาเจ็บแบบเนี้ยอยู่ไหนติดต่อได้หรือยังมาหรือยังแล้วเหตุผลมันคืออะไร
แล้วพอยิ่งฟังเออมันก็ยิ่งเดือดเพราะว่ามาแล้วเมื่อวาน
อ้าว
แอบมาย่องมาไม่ได้เป็นข่าวคุณผู้ชมคะเขาก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแล้วไงอ่ะได้แจ้งข้อกล่าวหาไหมปรากฏตำรวจบอกอ๋อยังแจ้งไม่ได้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานกล้องหน้ารถ
ฮะ
นี่ไงสื่อรวบรวมให้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วขอได้นะคะเท่าที่เรามีก็สิบกว่าอันแล้วนะ
เออ
อยากจะได้ในท้องที่ไหนเดี๋ยวใส่เขตเข้าไปให้ด้วยเขาบอกอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานกล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดแล้วก็มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งมีแต่ขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดที่เกิดเหตุก่อนอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการทีนี้เป็นเรื่องของคดีที่ตำรวจต้องแจ้งถามว่าทุกวันนี้ไอ้ตาแว่นเนี่ยมาสด้าแดงยังขับรถได้อยู่ไหมยังขับได้นะคะเพราะว่าใบขับขี่ยังถืออยู่เลยไม่ได้ยึดใบขับขี่ด้วยก็เลยถามตำรวจตำรวจบอกอ๋อ ยึดใบขับขี่เพิกถอนใบอนุญาตเป็นหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบก
ฮะ
กลุ่มไรเดอร์ก็บอกแสดงว่าเขาก็ยังสามารถขับขี่บนท้องถนนได้สิ เออก็ยังได้อยู่ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะวันนี้เขาเลยบอกวันนี้พอเออมีการยื่นแถลงการทั้งหมดเนี่ยสี่ข้อด้วยกันคุณผู้ชมคะคือหนึ่ง ให้มาสด้าแดงออกมาแสดงความรับผิดชอบสองหยุดขับรถทุกประเภทถ้าสำนึกจริงจนกว่าจะมีคำตัดสินจากศาลแล้วก็สามหยุดเผยแพร่คลิปเพราะว่าอย่าลืมว่าคลิปทั้งหมดเนี่ยออกมาจาก Facebook เหมือนกับตัวเองตั้งใจเองแล้วก็สี่ออกมาตักเตือนคนที่มีความคิดจะลอกเลียนแบบตอนนี้ใครมองว่าเต้าแว่นนี่เป็นฮีโร่ไม่ถูกต้องนะคะนี่คือแถลงการของทางด้านกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฟังเสียงคุณพีรสิทธิ์ดูหน่อยเป็นแอดมินเพจเขาบอกว่าวันนี้ทนไม่ได้เพราะจริงๆส่วนมากเป็นไรเดอร์ที่ต้องขับขี่บนท้องถนนแล้วก็เสี่ยงชีวิตเนี่ยจะเจอพี่แว่นเนี่ยค่ะ
ข้อที่หนึ่งคือออกมาแสดงตนเพื่อรับผิดชอบ ความผิดที่กระทำต่อสังคมด้วยความจริงใจนะครับ ข้อที่สองหยุดการขับขี่รถทุกประเภทจนกว่าจะมีคำตัดสินของศาล ข้อที่สามยุติการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ก่อให้เกิดอันตรายและความแตกแยก ในทุกช่องทาง ข้อที่สี่ออกมาตักเตือนผู้ที่คิดจะเลียนแบบพฤติกรรมการขับขี่ที่สร้างความอันตรายต่อผู้อื่นครับผมเขามีเพจเพจของเขาเนี่ยได้ลงคลิปลักษณะดังกล่าวเนี่ย มากว่าสองปีแล้วแล้วก็ได้มีการลงตามเพจไปฝากในเพจนู้นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้แล้วก็มีการตักเตือนว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้รับฟังแล้วเขาก็ยังด่ากลับดูถูกกลับ จนมันเกิดคลิปที่มันเป็นกระแสขึ้นมาถึงเรียกว่ายอมหยุดพฤติกรรมแต่ไม่รู้ว่าจะหยุดพฤติกรรมถาวรหรือเปล่านะครับเรามองว่าล่าช้าอยู่แล้วซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังขับรถอยู่ตามถนนมันจะเกิดขึ้นอีกไหมหรือจะต้องให้มีการสูญเสียมากกว่านี้ก่อนถึงจะดำเนินการจัดการขั้นเด็ดขาดได้ครับ
นี่
คือส่วนมากอะเขาจะเจอแถวแถวราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์แถวเนี้ย
แล้วก็มีคนหนึ่งฮะคุณผู้ชมวันนี้ที่มากับกลุ่มปลดแอกสองล้อด้วยนั่นก็คือคุณสมศักดิ์ทีมงานเปิดภาพบนถนนราชพฤกษ์ขึ้นมาหน่อย ตัวต้นเรื่องเลยที่เป็นข่าวเป็นข่าวคึกโครมและหลังจากนั้นมาก็แฉวิรกรรมขุดวิรกรรมของมาสด้าแดงเนี่ยออกมาเป็นสิบสิบคลิปเนี่ย ที่บริเวณถนนราชพฤกษ์คุณสมศักดิ์บอกว่าผมก็โดนเหมือนกัน
อื ม
แล้วก็มีการบอกเหมือนกันว่าเนี่ยมาสด้าแดงคันนี้แหละเห็นแล้ว เพราะผมขับอยู่บนถนนราชพฤกษ์ปรากฏว่าเนี่ยที่เห็นว่าชอบบีบแต่บีบแต่แบบนี้นะฮะปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยจนสุดท้ายแล้วเหมือนแบบไล่ล่าพวกผมอะ
อืม นี่ทีมงานเธอก็งงอันนี้สาทรจ้ะ
เออ
เธอต้องไปราชพฤกษ์เส้นนี้เส้นนี้เส้นที่คุณจินตการเจอนี่
นี่ เส้นนี้ แล้วก็บอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยผมก็ขับรถแล้วบอกว่าทำไมอะมอเตอร์ไซค์มันขับไม่ได้เหรอเพราะถนนราชพฤกษ์เองเขาไม่ได้ห้ามมอเตอร์ไซค์ขับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเก๋งแดงก็บีบแต่ปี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 แบบเนี้ย จนสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าหุยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วตำรวจยังไม่จับอีกลองฟังเสียงคุณสมศักดิ์ดูฮะ
แซงอ๋อก็ขี่ขี่อยู่ก็มันมีการบีบแตรลั่นถนนเลยอะ ทั้งทั้งที่เหตุการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง หันไปมันก็ ไม่มีอะไรแต่ก็บีบแตรลั่นลั่นสงสัย คงเป็น ผมโดนแถวก็ราชพฤกษ์นี่แหละ ใช่ขี่ขี่อยู่ ขี่ขี่อยู่แต่ว่าผมไม่ไม่ไม่เจอกับเหตุการณ์ที่ว่า ชนอะไรอย่างนี้ไม่เจอก่อนก่อนข่าวออกแหละเพราะว่ามันมีโพสต์โพสต์ที่เขาโพสต์โพสต์เรื่อง ใช่ที่ว่าเบียดมอไซค์ผมก็ยังดูมอไซค์เขาจะเลี้ยวแต่เขามาทางขวาเนี่ยมาทางยูเทิร์นแต่เขาไม่เลี้ยว เขากันมอไซค์ไม่ให้เลี้ยวแล้วเขาขี่ตรง
วันนี้ คดีความคือมันเฉี่ยวชนกันถูกไหมต้องไปร้องตำรวจผู้กำกับบางศรีเมืองผู้กำกับบางศรีเมืองบอกอ๋อเรียกมาแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ รอหลักฐาน
ใบรอหลักฐานมันจี๊ดใจทีมงานเปิดคลิปเปิดคลิปนี่คือหลักฐาน
ค่ะ อ่า
เอาคลิปขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่หลักฐานอันนี้ไปทวงคืนนี่คือหลักฐานกล้องหน้ารถรอมาสด้าแดงเอาคลิปเนี้ยที่อมรินทร์ทีวีเรามีเนี่ยสื่อทุกช่องมีเอาไปให้ก่อน
อ๋อ รอตัวต้นฉบับก็คือจากกล้องหน้ารถเขาเองว่ากันเถอะ
เออ แล้วก็บอกรอตัวนี้ก่อนส่วนใบขับขี่
จ้ะ
ไม่ถอนตำรวจไม่มีสิทธิ์
ไม่ใช่ขนส่ง
ขนส่งที่มีสิทธิ์อ่ะกรมการขนส่งทางบกที่ออกใบขับขี่ให้ถ้าดูอยู่พิจารณาด้วยนะฮะว่ามันถูกกฎแล้วมันจะเพิกถอนได้ไหมหรือ
ใช่ อืม แล้วแค่ดูพฤติกรรมโทษทีนะคะแปดมีนาหกเจ็ดไล่มาหกเจ็ดเนี่ยมีทุกเดือนนะ
โอ้ ทุกเดือน
จนมาถึงกุมภาหกแปดแล้วพอเป็นข่าวคุณจินตการปุ๊บตอนนี้เงียบที่เงียบเนี่ยคือไม่ได้โพสต์คลิปแต่ไม่รู้ว่าหยุดขับรถหรือยังแล้วหยุดไอ้พฤติกรรมแบบนี้หรือยัง
เออ อ่ะ
โอ้โห
ฝากหน่อยก็แล้วกันหน่วยงานประเทศไทย <laughs> ตำรวจบอกไม่มีอำนาจอ่ะเดี๋ยวไปฝั่งขนส่งขนส่งบอกเดี๋ยวต้องรอตำรวจส่งเรื่องมาก่อนเดี๋ยวคอยดูสิอ่ะรอแป๊บหนึ่งก็ได้ฮะคนเราก็
ค่ะ อืม
วัดดวงเอาแล้วกันบนถนน
วัดดวงเอา